สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับรายการตะลุยสวนบางคนทีกันนะคะ วันนี้รายการเราจะมาแนะนำธุรกิจใหม่ของสหกรณ์การเกษตรบางคนทีกันนะคะ ซึ่งก็คือธุรกิจแปรรูปน้ำตาลมะพร้าวกันค่ะ โดยสหกรณ์เรามีโรงน้ำตาลเคี่ยวเป็นของตัวเองนะคะ และจะรับน้ำตาลสดมาจากสมาชิก และนำมาเคี่ยวกันที่นี่กันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูเตาน้ำตาลกันนะคะ โดยตรงที่เรายืนอยู่นั้นเป็นด้านหน้าของเตาไว้สำหรับใส่ฟืนนะคะ เดี๋ยวดูได้เลยค่ะ เราก็จะทำการใส่ฟืนเข้าไปในช่องนี้นะคะ พอมาตรงกลางก็จะเป็นกระทะสามใบนะคะ ซึ่งจะใส่น้ำตาลสดเข้าไป โดยไฟด้านล่างก็จะทำให้น้ำตาลร้อนและเดือดอย่างที่เห็นกันเลยค่ะ และจะนำน้ำตาลจากกระทะสามมาใส่ในที่กระทะที่สองกันนะคะ โดยเราจะใส่โคเพื่อกันน้ำตาลล้นนะคะค่ะ เมื่อน้ำตาลเดือดได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะตักน้ำตาลมาใส่ในกระทะนี้เพื่อนำไปปั่นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนการปั่นต่อไปกันเลยนะคะ แล้วเราก็จะนำน้ำตาลในกระทะที่สองมาใส่ในกระทะแรก เพราะว่ากระทะแรกจะเป็นกระทะที่ไฟอยู่ใกล้ที่สุด เมื่อเราปั่นน้ำตาลจนได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะมานำใส่ปี๊บ นอกจากบรรจุใส่ปี๊บแล้ว ทางเราจะมีการบรรจุใส่น้ำกระปุกน้ำตาลแบบนี้ด้วยนะคะ มีทั้งแบบ หนึ่งกิโลและครึ่งกิโล หากใครสนใจ เราจะทิ้งช่องทางการจำหน่ายไว้ที่ท้ายคลิปนะคะ สำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ